ครับเนี่ยย่างมาสักพักก็หอดหลังหางหมูครับนี่แหละหางหมูเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพแป๊บนึงครับ
โอ้ หลวงนะเนี่ย
สวัสดีครับผมท็อปคนผจญภัยครับ พอกันอีกแล้วครับพี่น้องกับทริปลาดตระเวนของเขา หนึ่งคืนสองวันคือเก่าเจ้าเดิม ครับบรรยากาศจะ ออกแนวเดิมๆซ้ำๆแล้วครับ ไปชมธรรมศาสตร์ไปน้ำกันครับมื้อนี้ ไปจังไดก็
ขาหมานยานหมาน
จังไดก็ ฝาก กด subscribe ใครกดไลค์กดแชร์น้ำแม่เด้อครับติดตามรับชมน้ำกันครับไปไป
เราจะหลุด
เหงื่อไหลแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศดันนี่ก็ ห่อนแล้วเสาครับมัน ครับ ถึงมาเนาะ ห่อนแต่เศร้า เดี๋ยวมาน้ำกันไปเรื่อยๆครับมัน โอ้ยงานแสง ห่อนปะ ครับมาน้ำกันไปเรื่อยๆครับอย่าเพิ่งเบื่อเด้อ ลืมกด subscribe ไว้น้ำเด้อครับ ครับ เดี๋ยวพักแก้ข้าวกัน ลาให้ก็ครับบรรยากาศ หอบแหกๆเหนื่อย เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
ครับพี่น้องเปียกแต่เช้าเลยมื้อนี้มื้อมาเปียกฝนเนี่ย เหงื่อครับอากาศโอ้ยสุดยอดเลย แต่ละคนเปียกมันยอดเลยครับ ยาง มาโอ้อากาศ เอาเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆเลยครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์น้ำเลยนะครับ ไปพักยกแก้ข้าวกันครับเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อบรรยากาศจะออกเดิมๆซ้ำๆนะครับ ครับพักซ้ำแห้งเราออกเดินทางต่อครับพี่น้อง เบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆท่านไหนซ้ำไงดีพันใด ไป ครับพี่น้องมื้อนี้เมื่อยแห้ง ไม่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งโอ้ เมื่อยครับโอ้ยบุก ปลาบุกไข่เก่าแล้วครับ ไปเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆเด้อครับ อย่าเบิ่งเบื่อเด้อบางทีมันผมดันเขาอยู่มันเป็นบรรยากาศซ้ำๆน้ำคลิปก่อนนี่ ผมไม่บ่ค่อยได้ถ่ายเบิ่งครับ ดันเขาลงครับ ผมมีประเทศของเขาเขาอะดันอย่างเดียวครับบ่แม่นแนวหลับ ขออภัยครับ ไปเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับ โอ้บรรยากาศมื้อนี้ครับ เอาเรื่องติดเสื้อน้ำพอ ไป กันเรื่อยๆครับไปครับ เอิ้นว่าการติด ติดเซิงใหม่นะครับ <laughs> ให้ติด นะครับว่ามาติดเซิงเนี่ยไปบ่ได้ตันตึก
ใจยังที่ว่าทำไมเขาไม่มา
บรรยากาศ วันนี้เปลี่ยนเส้นทางการย่างนะครับได้พอแบบนี้เลย ไป ครับพี่น้องมื้อนี้ บอกว่าออกเลย มือสั่นเลย โอ้ เป็นไฟที่แล้วก้อนคลิปหนานี่ว่าเป็นหนาก็แล้ว ไฟนี่เปลี่ยนเส้นทางการย่างแบบเซิง แบบ หนาตึบครับ
ไฟไม่ฮ้อนแต่แจวฮ้อน
เดี๋ยวพากินข้าวได้ครับเอายามมาผ่อนสิบายแล้ว ดันเฟิงมา เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับวันนี้ ครับหลังจากที่ล่ามาเครื่องมือกว่าๆนั่งพักกินข้าวกันครับ กินข้าวแบบแห้งๆ คืออะไร อร่อย
ยอดลำ เหมาะขนาด
<laughs> อีกอะ
เบ้ย
มาครับมากินข้าวน้ำกันเมื่อยครับมื้อนี้ กินข้าวกับแบบแห้งๆแล้วบรรยากาศมื้อนี้ นะครับตรงไหนขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ ครับกินข้าวกินน้ำแล้วก็บ่รีล้อครับ ออกเดินทางต่อครับเพราะเขาสิไปหาแหล่งน้ำอีกเพราะช่วงนี้มัน จะเป็นนาแล้งแล้วนะครับเนาะน้ำเริ่มเบิดแล้วครับไป ลุยเซิงไปน้ำกันครับ ครับลุยเถาวัลย์ลุยยังไปน้ำกัน เรื่อยๆครับ ครับห้อยหมูป่าไปสำรวจน้ำกันไปเรื่อยๆครับ น้ำกันมาเรื่อยๆครับมัน หอนแน่เป็นไงบ้างฮะ
เรื่อยๆเรื่อยๆครับอากาศร้อนไปหน่อยครับ
ติดเซิง
ติดเซิง
ติด วุ่นแล้วมันนี้งาน ไป ครับบรรยากาศ นี่ขอนมา พักแล้วนะครับกะย่างหาแหล่งน้ำครับ สภาพแวดล้อมครับป่าไผ่เซิงส่วนมาก ไปติดตามน้ำกันยาวๆเลยครับมื้อนี้ ครับเนี่ยย่างมาสักพักก็หอดหลังหางหมูครับนี่แหละหางหมูเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพแป๊บนึงครับ นี่ครับก็คือห้างหมู ไม่รู้ว่ามีโตหรือเปล่านะครับเนาะเขาก็บ่ได้ไปคุกคามไปเขย่าเบิ่งบางทีก็นอนอยู่ในหันครับ ไป ครับยังมาจากผักอย่างนี้เสียงน้ำเหรอครับ <laughs> เบิ่งหน้าตามันดีใจว่าดีใจ
ทะเลทรายแห้งแล้งยังหาน้ำได้
นี่แน่ <laughs> ครับอย่างนี้เสียงน้ำแล้วครับเป็นที่ดีใจมากครับเบิ่งแสงแล้วครับแสงแบบ ตะเวนขอนโอ้ใจแป้วเมื่อกี้ยามมาพอน้ำครับ ไปเบิ่งแรงน้ำน้ำกันครับ พอกินพออาบบ่ นี่คือมีแรงน้ำแล้วนะครับวางแผนที่หาหมองตั้งแคมป์กันครับพี่น้อง น้ำอยู่ทางล่างผมได้ยินเสียงมาบุในกล่อง เดี๋ยวเวลาตะเวนเบิ่ง ที่พักกันกระจายกันไปครับว่าหมองใดเหมาะสมกับการพัก เมียแล้วครับพี่น้องว่าแม่นว่าผิดตีดิ ครับ เหนียวเลยสิพักนี้เนาะพี่ ที่พักเนาะตรงนี้
ที่พักเรา
นะครับวิวบรรยากาศอย่างมา พักอยู่ทางนั้นเนี่ย เดินมาอุ้ย วันนี้ค่อนจะไปจะห้าโมงแล้วมั้ง เดี๋ยวครับเดี๋ยวเฝ้ากลางเต็นท์เฝ้าอย่างนั้นครับ เดี๋ยวคำมืดก่อน เดี๋ยวค่อยเบิ้งวิธีการเป็นอยู่ครับ ถ้ามืดมามันเห็ดอย่างยากครับ ครับหลังจากที่เขา เล่งกลางเปครับเล่งมือบักย่างคักนะครับพี่น้อง นี่ฮะ ผมก็นอนเต็นท์นี่ครับ ผมเผยอายผมก็นอนทางนั้นครับ ครับ ตะเวนแย่งตากำลังสิลงดิน ครับเดี๋ยวประกอบอาหารอาบน้ำอาบน้องเราเบิ่งน้ำกันต่อเรื่อยๆครับมื้อนี้คลิปอาจสิบ่มีอย่างมากมายครับติดตามไปเด้อครับ ครับแดดร่มลมตกครับอันนี้ นี่แหละพากันหุงข้าวแล้วครับ
บอกคุณตะขอว่ะ
ยังไงผมตัดมาแล้ว นี่ครับ หุงข้าว
หนึ่งสามแปดสี่ ลืมอยู่ร้านตะอ๋องเนี่ย
นี่ครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับแนวกินเฮา
เรียบร้อยครับ เจอเป๊ก
นะฮะ แซ่บปะ ครับ
อีกาเหมาะขนาด
<laughs> ครับบรรยากาศเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วครับครับอากาศโอ้ยบ่เป็นอย่างที่คิดครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ตะนาย เอาเดี๋ยวเนี่ยมากินข้าวกินน้ำน้ำกันครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องอากาศที่สดใส เดี๋ยวเราไปหาล้างหน้าล้างตาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนำกันครับไป
ฟันเข้าตา
นี่ครับตื่นเช้าขึ้นมาเมนูง่ายๆครับ เมนูอะไรบ้างครับวันนี้
ไข่เจียว
มึง
แกงส้มปลากระป๋อง
มึงหน้าตาแล้ว <laughs> ควันเข้าตา
ใหญ่แสงแปดนะครับเมื่อวาน เมื่อคืน
ครับเก็บสิ่งเก็บของแล้วบัดนี้ ออกเดินทางต่อเลยครับ บรรยากาศ ลุยต่อ <laughs> ไปครับไปน้ำกันเรื่อยๆภารกิจมือต่อมาของเราไป เนี่ยครับ ดันเนินมา จับที่จับทางนะครับ ไปทางไหนต่อ เมื่อยครับพี่น้อง หาทางลงเหมือนเขา หลังจากที่ออกพักแล้วนะครับ ออกเดินทางต่อเลยครับเรื่อยๆเลยมื้อนี้ ยาวๆน้ำกันครับไป ไปครับออกเดินทางต่อครับอันนี้ พักทีละนิดทีละน้อยครับ
โอ้ หลวงนะ อย่าไปโนนใช่นะสางวันด้วย
อืม ครับเขาก็ยางลง ทะลุแล้วนะครับพี่น้องไปที่นี่โอ้ยเมื่อยครับไฟนี่ครับ อ่าโอ้ยไอายเพิ่นเบาน้ำชาวบ้านอยู่พอดีอยู่ ยางทะลุแล้ว เดี๋ยวจังไดก็ถ้ามากก็กดไลค์ถือใจกดแชร์ไปนะครับถ้าขาดบ่ได้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆติดตามรับชมช่องหน่อยๆอย่างคนผจญภัยครับผมเนี่ยกับสุดทีมงานพวกไอน้องๆนะครับ เอาจังไดก็ ติดตามไว้ถ้าเบิ่งในคลิปต่อไปนะครับ